ถึงแล้วนะคะ ร่องแก่งหนานท่าส้านตาเส้งจังหวัดพัทลุงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านในกันนะคะ ไปดูห้องพักกัน ก็แล้วก็จะเจอร้าน ขายของชำนะคะ อ่า ก็มี ไอศกรีมนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ในตู้โจ แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกนะคะ ของที่ระลึก นะคะ ใครสนใจก็ มาซื้อของได้ที่นี่นะคะ มีไว้ให้บริการนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรถสองแถวนะคะ ที่ไว้บริการนักท่องเที่ยวในการ ไปล่องแก่งเป็นคณะเป็นที่จะไปห้องพักก็จะมี ที่พักก็เรียกว่าจุดจุดรอนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดรอนะคะ อ่าก็ ใครมาหาใครพบใครก็สามารถนั่งรอตรงจุดนี้ได้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ทุกคน นะคะ ร่มรื่นนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาดูห้องพัก ตอนนี้ห้องพักก็จะเป็นห้องพักก็เรียกว่าห้องพักจุดชมวิวนะคะ จะมีสองชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะคะ หน้าห้องพักก็จะมี เก้าอี้ไว้ให้นั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องข้างในกัน ภายในห้องพักก็จะมีสองเตียง สามารถพักได้สี่ สี่คนนะคะ ห้องกว้างมากเลยค่ะทุกคน อ่า แล้วก็ด้านด้านนอกนะคะ ที่มีม่านบังอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นระเบียงด้านนอก อ่า ตรงนี้ก็พักได้สี่คน เดี๋ยวเราก็ไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างนะคะ มีน้ำอุ่น มีโถชักโครก มี อ่า มีกระจก ห้องน้ำก็สวยดีค่ะ สะอาด ตรงนี้ก็เป็นเขตบ้านพักนะคะ ก็จะห้ามบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เข้ามาพักเข้ามานะคะ ตรงนี้นะ ห้องพักริมหนานสองนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูด้านในกันนะคะ ว่าห้องของเขาสบายหรือเปล่านะคะ เปิดประตูเข้ามาถึงนะคะ ห้องพักของเขาก็จะมีกระจก มีทีวีนะคะ แล้วก็มีที่แขวน เสื้อนะคะ อ่า แล้วก็เตียงนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ สามารถพักได้แค่สองคนนะคะ อ่า แล้วก็มีแอร์ มี กาแฟนะคะ กาแฟสำหรับตอนเช้า กาแฟสองชุด เอ้ยสี่ชุดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสองขวด มีน้ำสองขวด มีกระติกน้ำร้อนให้นะคะ แล้วก็มีน้ำมีกระดาษทิชชู่เรียบร้อยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นฝาผนังของห้องนะคะ ก็จะเป็นสีเหลือง มีดอกไม้สีขาวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำนะคะ อ่า ที่ประตูก็จะมีที่แขวนนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกของเรานะคะ อาจจะแขวน ผ้าเช็ดตัวนะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าหมวกอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเขามีโถชักชักโครก มี มีสายชำระนะคะ มีสายชำระแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น นะคะ แล้วก็มีกระจกนะคะ มีกระจก มีอ่างล้างหน้า นะคะ แล้วก็ทางหนานท่า ท่าเส้งก็จะมีอะไรนะแชมพูให้หนึ่งขวด แล้วก็ มีสบู่สองก้อนนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีที่แขวนเสื้อนะคะ เอ๊ะ โทษค่ะ มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะคะ ฝาผนังห้องก็จะเป็นสี ขาว ดำเทานะคะ ออกโทนน้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นฝ้าเพดานนะคะ ก็ โดยรวมแล้วห้องน้ำสวยสะอาดนะคะ พื้นห้องสีขาวนะคะ จะมีผ้าเช็ดตัวนะคะสำหรับห้องพักสองผืน แล้วก็ม่านนะคะ ม่านเอ่อ ม่านหน้าต่างนะคะ จะเป็นสีทองทองนะคะ สวย
ไปดูห้องพักกันต่อเลยนะคะ
ทางนี้ก็จะเป็น ห้องพักชมวิวสามนะคะ ส่วนตึกสีเขียวนี่ก็จะเป็น ห้องพักจุดชมวิวสองนะคะ สามนี่ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ อ่า ดูจาก ดูจากด้านนอกนะคะ ห้องพักจะสวยงามมาก อืม เดี๋ยวเรามาดูโซนห้องอาหารนะคะ หรือว่าเป็นโซนจัดเลี้ยงนะคะ ที่นี่ก็ จะอยู่ติดกับห้องประชุมด้วยนะคะ ห้องประชุมจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ จะมี เวทีนะคะ เหนื่อยค่ะ <laughs> เดินขึ้นมาจากด้านล่างเมื่อกี้ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะคะ สามารถจัดงานเลี้ยงปีใหม่งานสังสรรค์อะไรก็ได้หมดค่ะ จัดประชุมจัดสัมมนานะคะ ได้หมดนะคะ ตรงโซนนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์น้องคนที่เป็นสตาฟในการพานักท่องเที่ยวล่องแก่งนะคะ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อฟครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่เขาล่องแก่งกันวันไหนบ้างคะ
ได้ทุกวันเลย
ได้ทุกวัน อ่าคิดยังไงคะ
เอ่อคนใหญ่หัวละสองร้อย เด็ก แล้วแต่ด้วยครับ อ่า
ผู้ใหญ่ก็หัวละสองร้อยใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ครับ
หรือว่าตลอดเส้นทางที่ล่องแก่ง
ประมาณสองชั่วโมงได้ครับ
สองชั่วโมงนะคะ ล่องแก่งก็หัวละสองร้อยก็ล่องได้ทุกวัน ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวมีความประสงค์ที่จะล่องแก่งในช่วงเวลาไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แสดงว่าเริ่มเริ่มบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เอ่อ ประมาณ เก้าโมงได้
เก้าโมงเริ่มเก้าโมงไปเลิกก็
ประมาณห้าโมงเย็นได้
อ๋อ ก็สรุปว่าล่องแก่งที่นี่มีบริการนะคะ เริ่มตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ผู้ใหญ่ก็หัวละสองร้อยบาทนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาล่องแก่งที่หนาน
อ่าใช่
ท่าส้านนะคะ ก็เชิญทุกคนได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะในการล่องแก่ง ตั้งแต่เสื้อชูชีพแล้วก็หมวกกันน็อกนะคะ save ตัวเอง save ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว อ่าเดี๋ยวเราก็ไปดูเรือนะคะสำหรับล่องแก่งเขาเรียกเรืออะไรคะเรือแกนูเหรอ
น่าจะประมาณนั้น
นะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ
นี่อันนี้เป็นเรือเก่านะ
อ่าตรงนี้จะเป็นเรือเก่าใช่ไหม
ที่ ที่ไม่
ที่ไม่ใช้แล้วนะคะตรงนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเรือที่ใช้อยู่ประจำก็คือสีม่วง
ครับ
อ๋อจะเป็นเรือ สีม่วงนะคะ ที่ใช้อยู่ประจำนะคะ อืม มีไม้พายนะคะ ไม้พาย แล้วก็ตัวเรือสีม่วงนี้นะคะ แต่ที่กองอยู่ตรงนั้นก็คือเรือที่ชำรุดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะ แล้วเวลาเราจะไปล่องแก่งเราก็ไปกับรถคันนี้ถูกไหมอ่า
ใช่ครับ
ไปกับรถคันนี้เพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวคนที่จะไปล่องแก่งเนี่ยพาไปส่งที่ท่าเรือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ล่องมา ล่องมาตามสายน้ำสายน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ล่องเรือมาตามสายน้ำแล้วก็มาขึ้นที่ ที่ท่าตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ ไปไหนครับ
อ่าตรงนี้เป็นครึ่งทาง แล้วก็ไปต่ออีกสามกิโลครับ
อ๋อ โอ้ต้องไปต่ออีกสามกิโลอ๋อระยะทางล่องแก่งนี้ก็คือประมาณสามสี่ถึงห้ากิโลใช่ไหม
ประมาณหกกิโลครับ
โอ้โหตั้งหกกิโลนึงโอ้โหเยอะเหมือนกันนะคะ คุ้มนะคะทุกคนสองร้อยเองนะคะ ถ้าคิดถึงประสบการณ์แล้วก็ความสนุกสนานที่เราได้รับนะถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคนต้องมานะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นห้องเก็บเรือ อ๋อเก็บเรือไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ อืมอันนี้รถที่จะเตรียมพานักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยนะคะใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า
โควิดด้วย
โควิดด้วยคนก็กลัวๆกันอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ในในจังหวัดพัทลุงก็ไม่เยอะแล้วนี่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็โควิดลดลงนะคะ ตอนนี้ก็ social distancing นะคะ เราก็อย่าพยายามเข้าใกล้กันนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมเข้าไว้นะคะ หมั่นล้างมือกินร้อนช้อนกลางอย่างเงี้ยเราต้องศึกษาก่อนนะคะว่าเราจะเที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่ว่าออกจากบ้านไม่ได้เลยนะคะอู้สวยจังเลย ต้นอะไรเนี่ย <laughs> ตาดีค่ะทุกคน ตาดีค่ะทุกคน สวยมากๆเลยนี่น่าจะเป็นต้นอะไร Black Magic หรือว่าอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอนอะไร อุ้ยตาย เหนื่อยไหมคะตอนนี้ตั้งนานแล้วเห็น โอ้โห คุกเข่าอยู่นานแล้วเนี่ยพี่มดแดง พี่อะไรพี่มด
สไปเดอร์แมน
พี่ เอ้ย พี่สไปเดอร์แมน <laughs> ไม่ใช่พี่มดแดงนะคะพี่สไปเดอร์แมนนะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> น่าจะไม่เหนื่อยค่ะพี่เขาตั้งท่ารับไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวเรามาถ่ายเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ ที่นี่น้ำใสนะคะ น้ำใสสะอาดนะคะ น่าอาบ เด็กๆก็มีความสุขนะคะ พักผ่อนในวันหยุด น้ำเชี่ยวน้ำไหลดีนะคะ ไม่ต้องกลัวสกปรกนะคะ ดูแล้วยิ่งช่วงนี้สะอาดมากเลยค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวมีน้อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Rain Channel ด้วยนะคะ